สวัสดีครับ พี่น้องนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตนะครับ เรื่องไก่ไก่บ้านนะครับ ไก่บ้านกิโลละ ร้อยสามสิบนะครับ กิโลละร้อยสามสิบ กิโลละร้อยสามสิบนะครับ มีทั้งลูกไก่ชนนะครับ แล้วก็ลูกไก่บ้านนะครับ ครับดูตามภาพนะครับ กิโลละร้อยสามสิบนะครับ สถานที่นะครับอยู่ที่ ขุนห้วยแม่ต้านนะครับ อยู่ที่กระท่อมนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ ศูนย์ หก ห้า สาม เจ็ด สาม สอง สี่ สาม เก้า นะครับ คนที่สนใจมารับด้วยตัวเองได้นะครับ ที่ไร่นะครับ มีทั้งลูกลูกไก่บ้านนะครับ แล้วก็ลูกไก่ชนนะครับ ก็จะมี เลี้ยงไก่ไข่ด้วยนะครับ ปนกันนะครับ คนที่สนใจก็มาได้นะครับ ที่ไร่นะครับ นี่คือพ่อพันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์ตัวขาวนะครับ สีขาวพ่อพันธุ์ไก่พม่ามาล่อนะครับ ก็ ซื้อ นะครับได้นะครับ โลละร้อยสามสิบนะครับ นะครับ ขายลูกๆนะครับ ลูกๆไก่นะครับ นะครับ มีทั้งหนึ่งกิโลกว่า เกือบสองกิโลก็มีครับ สามารถติดต่อเราได้นะครับ ที่ ศูนย์ หก ห้า สาม เจ็ด สาม สอง สี่ สาม เก้า นะครับ ใครสนใจทักมาได้นะครับ แต่ว่าต้องมารับที่ นานะครับ มารับด้วยตัวเองนะครับ สถานที่ตั้งนะครับก็จะอยู่ ที่ อำเภอ ท่าสองยางนะครับ ตำบลแม่ต้านนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ